بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการร่วมกันศึกษาความรู้เกี่ยวกับอัลอิสลามในรายการคุณธรรมอิสลามครับรายการของเรานั้นนำเสนอเนื้อหาสาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอัลอิสลามซึ่งเรากำลังปูพื้นฐานความเข้าใจกันในหลายๆเรื่องนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในส่วนของการทำความเข้าใจกับคัมภีร์ที่สำคัญของพวกเราอัลกุรอานอันเป็นที่รักของเราอัลกุรอานอันเป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานให้กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อท่านจะได้นำมา บอกกล่าวนำมาชี้แจงนำมาสอนและนำมาเป็นทางนำให้กับบรรดามนุษยชาติทั้งหลายมาเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาผู้น้อมรับเอาอัลอิสลามไปเป็นศาสนาในการดำเนินชีวิตของเขา เราได้พูดคุยกันถึงอัลกุรอานในหลายแง่มุมนะครับในรายการของเราในหลายตอนที่ผ่านมา ท่านผู้ชมครับถ้าท่านต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้อย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรี เราก็ต้อง นำอัลกุรอานมาเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตถ้าท่านต้องการอยู่ในโลกดุนยานี้อย่างมีสถานะที่สูงส่งทั้งในโลกดุนยาและในอาคิเราะห์ ท่านก็ต้องศึกษาอัลกุรอาน และสอนอัลกุรอานแก่ครอบครัวของท่านสอนอัลกุรอานให้กับลูกของท่าน สอนอัลกุรอานให้กับภรรยาของท่านสอนอัลกุรอานให้กับนักเรียนของท่านสอนอัลกุรอานให้กับทุกคนที่เขาสนใจครับ การสอนอัลกุรอานการเรียนอัลกุรอานนั้นจะนำความดีงามมาให้กับชีวิตของเรา สอนอัลกุรอานให้คนอ่านได้หนึ่งอักษรเราก็จะได้รับความดีต่างๆมากมาย แล้วท่านก็จะรู้สึกภาคภูมิใจครับที่ทำให้ใครคนหนึ่งอ่านอัลกุรอานได้การอ่านอัลกุรอานนั้นจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปการอ่านอัลกุรอานไม่ใช่เรื่องยากที่เกินความสามารถสำหรับผู้ที่ศรัทธาและผู้ที่ต้องการที่จะศึกษาอัลกุรอานอย่างแท้จริง หลายๆคนที่สามารถอ่านหนังสือเล่มใหญ่ๆได้จบภายในวันหรือ2วันหลายคนเคยอ่านนิยายจีนที่มีขนาดความหนา หลายร้อยหน้าหลายเล่มจบภายในเวลา2วัน3วัน เขาทุ่มเทเวลาในการอ่านให้กับหนังสือเหล่านั้นแต่สำหรับอัลกุรอานอันเป็นคัมภีร์สำคัญของชีวิต บางคนใช้เวลา20ปี30ปี40ปีแล้วก็50ปีหรือบางคนเกือบจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็ยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้ก็ยังอ่านอัลกุรอาน ไม่ถึงไหน สิ่งเหล่านี้คือข้อบกพร่องของสังคมที่เราไม่ได้นำมาตำหนิติเตียนกันครับแต่เรานำมาเพื่อชี้ให้เห็นภาพของความเป็นจริงจะได้ร่วมมือกันในการหาหนทางในการที่จะขจัดจุดอ่อนเหล่านี้ให้ออกจากสังคมของเรา การเรียนการสอนอัลกุรอานนั้นเป็นความดีงามและเป็นเกียรติยศของชีวิตของเราครับ ถ้าเรามีความสามารถที่จะสอนอัลกุรอานได้จงสอนอัลกุรอานเถอะครับท่านจะมีชีวิตอย่างมีเกียรติ ถ้าท่านไม่มีความสามารถที่จะสอนอัลกุรอานจงเรียนอัลกุรอานเถอะครับจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นชีวิตที่มีเกียรติเช่นเดียวกันท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งท่านบอกว่าไครุกุมมันตะอัลละมัลกุรอานวะอัลละมะฮู คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือผู้ที่เรียนอัลกุรอาน ผู้ที่ศึกษาอัลกุรอานและผู้ที่สอนอัลกุรอานเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนในปัจจุบันนี้สามารถที่จะมีสถานะที่มีเกียรติมีสถานะที่เป็นคนดีที่สุดในหมู่ประชาชาติได้ทั้งสิ้น เนื่องจาก เราอยู่ในสองสถานะนี้ ไม่เป็นผู้สอนก็ต้องเป็นผู้เรียน ถ้าเรียนแล้วมีความสามารถที่จะสอนก็ขยับฐานะขึ้นมาเป็นผู้สอนด้วยหรือในขณะเดียวกันเป็นได้ทั้งสองอย่างครับ อยู่ในสถานะของผู้ที่สอนอัลกุรอานคนอื่นด้วยและศึกษาอัลกุรอาน สำหรับตัวเองไปด้วยเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้อจำกัดเฉพาะผู้ที่มีความรู้เท่านั้นแต่สิ่งเหล่านี้เปิดกว้างสำหรับทุกๆคนที่อยากจะขวนขวายหาความดีนะครับก็เรียกร้องท่านผู้ชมทุกๆท่านให้ร่วมกันศึกษาอัลกุรอานและให้ความสำคัญอย่างจริงจังกับการเรียนการสอนอัลกุรอานนะครับ คงจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับพวกเราในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับว่าไม่มีความสามารถที่จะอ่านอัลกุรอาน ไม่มีความสามารถที่จะเรียนรู้อัลกุรอานเนื่องจากในปัจจุบันนี้นั้น มีทั้งหลักสูตรมีทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากมายหลายอย่างด้วยกัน ที่จะช่วยทำให้การเรียนการสอนอัลกุรอานของเราประสบความสำเร็จหรือว่าช่วยให้การเรียนการสอนอัลกุรอานนั้นได้รับความสะดวกได้รับความง่ายดายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร ที่จัดทำมาอย่างดีเพื่อที่จะทำให้ ผู้ที่ศึกษาอัลกุรอานนั้นสามารถอ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้องเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จะมาอำนวยความสะดวกก็มีขายอย่างสะดวกสบายในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนอัลกุรอานของเราเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับพวกเราในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ที่จะบอกว่าการอ่านอัลกุรอานนั้นเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของเราทีนี้ก็อยู่ที่หัวใจของเราแล้วล่ะครับว่า เราจะรักที่จะเรียนอัลกุรอานหรือ หาความรู้หาความเข้าใจจากอัลกุรอานกันหรือไม่ ท่านผู้ชมครับการอ่านอัลกุรอานของเรานั้นการเริ่มต้นอ่านอัลกุรอาน ถึงแม้ว่าจะเริ่มด้วยกับความยากลำบาก อย่างหะดีษที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ที่ท่านนบียืนยันว่าทุกๆตัวอักษรของอัลกุรอานนั้นคือผลบุญ ทุกๆตัวอักษรที่อ่านนั้นจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 1อักษร1ความดี 1ความดีได้รับการตอบแทนเป็น10เท่า ทุกๆตัวอักษรก็จะได้รับคุณงามความดีทั้งสิ้น การอ่านอัลกุรอานของเราในเบื้องต้นอาจจะพบกับความยากลำบากความเหนื่อยในการฝึกฝน กว่าจะออกเสียงได้แต่ละตัว กว่าจะผสมสระได้แต่ละตัว กว่าจะอ่านได้ผูกเป็นรูปประโยค ก็ต้องใช้ความพยายามความอดทน แต่การอ่านของเราแม้ว่าจะเป็นการอ่านอย่างตะกุกตะกัก เราก็จะได้รับการตอบแทนได้รับผลบุญทั้งสิ้น ยิ่งใครที่มีความมานะความพยายามในการอ่าน แล้วเขาอ่านอย่างติดขัดอ่านอย่างตะกุกตะกัก เขาจะได้รับความดีงามถึง2เท่า ได้รับความดีงามในฐานะที่อ่านอัลกุรอาน และได้รับความดีงามในฐานะที่มีความพยายาม ในการที่จะอ่านอัลกุรอาน ถึงแม้ว่าจะมีความยากลำบาก ถึงแม้ว่าจะมีความ ตะกุกตะกักในการอ่านก็ตาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านรักท่านชอบที่จะฟังอัลกุรอานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา มีความรู้สึกว่าการอ่านอัลกุรอานเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเรา เป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับเรา ก็แนะนำให้เราเริ่มต้นกับการทำความรักกับอัลกุรอานครับ โดยการเริ่มต้นที่จะหัดฟังอัลกุรอาน เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราครับ จากการฟังเพลงหันมาฟังอัลกุรอาน สำหรับผู้ที่เคยฟังเพลงอย่างต่อเนื่อง ฟังเพลงเป็นอาชีพ สิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกเคลิบเคลิ้มก็คือการที่ได้ฟังเพลง ฟังเพลงที่ถูกกับความรู้สึกของเขาในขณะนั้น เขาก็จะคล้อยตาม เขาก็จะมีอาการอินกับเนื้อหาของเพลงที่ฟัง บางคนอกหัก แล้วก็ฟังเพลงในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอกหัก เขาคล้อยตาม เขาอินตาม เขาร้องไห้กับเนื้อเพลงที่เขาฟัง แต่มันจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับ เมื่อเวลาเขาดีใจ เขาก็ต้องฟังเพลงที่มีเนื้อหาดีใจ แล้วเพลงก็ถูกผลิตออกมาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นคนที่ฟังเพลงก็จะไม่มีจุดจบครับว่าจะฟังไปถึงเมื่อไหร่ จะฟังให้ได้อะไร แล้วก็จะฟังไปถึงตอนไหน เนื่องจากเพลงใหม่ศิลปินใหม่ก็ออกมาทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นชีวิตของมุสลิมต้องไม่เป็นอย่างนั้นครับ เราลองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา ลองทิ้งการฟังเพลงแล้วเราหันมาฟังอัลกุรอานครับ ท่านจะพบความสุขที่แตกต่าง ท่านจะพบความสงบความเย็นที่เกิดขึ้นในหัวใจ ทุกขณะของชีวิตเราสามารถที่จะฟังอัลกุรอานได้ทั้งสิ้น ในขณะที่เรากำลังกลัดกลุ้มใจ เราเอาอัลกุรอานมาฟัง จะทำให้จิตใจของเราสงบลง ในขณะที่เราดีใจ เราฟังอัลกุรอานแล้วเราจะรู้สึกซาบซึ้งรู้สึกขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้สึกสบายใจที่เราดีใจแล้วเราไม่ทำในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่คัดค้านกับคำสอนของอัลอิสลาม ในขณะที่ เรามีความ ไม่สบายใจหรือในขณะที่เราต้องการ ความที่พึ่งทางใจเราก็เอาอัลกุรอานมาฟังเพราะฉะนั้นเริ่มต้นกับการฟังอัลกุรอานครับจะทำให้เรารักอัลกุรอานและจะเป็นแรงส่งเสริมให้เราอยากที่จะอ่านอัลกุรอานได้อยากที่จะ พัฒนาการอ่านของเราก็แนะนำว่าให้เริ่มจากการทำชีวิตของเราให้ผูกพันกับการฟังอัลกุรอานนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเองท่านก็ชอบที่จะฟังอัลกุรอานทั้งที่อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาให้กับท่าน แล้วก็ถ่ายทอดสอนให้กับบรรดาซอฮาบะห์แต่ตัวท่านเองท่านก็ชอบที่จะฟังอัลกุรอานมีอยู่ครั้งหนึ่งครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งให้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนีมัสอูดอ่านอัลกุรอานให้ท่านฟัง ท่านอับดุลลอฮ์อิบนีมัสอูดก็ถามว่าให้ฉันอ่านอัลกุรอานให้ท่านฟังทั้งที่อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาให้กับท่านกันนั้นหรือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าอินนีอุฮิบบุอันอัสมะอะฮุมินกอยรีฉันนั้นมีความรักมีความชอบในการที่จะฟังอัลกุรอานจากคนอื่น ฟังเสียงของบรรดาซอฮาบะห์ที่อ่านให้ท่านฟัง ท่านอิบนีมัสอูดก็อ่านอัลกุรอานให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง ท่านอิบนีมัสอูดก็อ่านไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งถึง ซูเราะห์ ท่านอ่านไปถึงซูเราะห์อันนิซานะครับอายะที่41อายะที่42อ่านให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัง เมื่อท่านอิบนีมัสอูดอ่านมาถึงอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ฟะกัยฟะอิซาญินามินกุลลิอุมมะตินบิชะฮีดินวะญินาบิกะอะลาฮาอุลาอิชะฮีดะ และจะเป็นอย่างไรเล่าเมื่อเรานำพยานคนหนึ่งของแต่ละประชาชาติมา และเราได้นำเจ้ามาเป็นผู้นำมาเป็นพยานต่อชนเหล่านั้น เยามะอิซิยะวัดดุลลซีนะกะฟะรู วะอะซาวุรรอซูละ เลาตุซาวบิฮิมุลอัรฎ์วะลายักตุมูนัลลอฮะหะดีซะ ในวันนั้นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและดื้อดึงต่อรอซูล หากว่าแผ่นดินได้ถูกทับถมพวกเขาจนราบเรียบไปแล้วพวกเขาไม่สามารถที่จะปิดบังคำพูดใดๆแก่อัลลอฮ์ได้ เมื่อท่านอิบนีมัสอูดอ่านถึงอายานี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับท่านอิบนีมัสอูดว่าพอแล้วพอแล้วนะครับให้หยุดการอ่านเมื่อท่านอิบนีมัสอูดหันไปมองท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอิบนีมัสอูดก็เห็นดวงตาทั้งสองของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเอ่อไปด้วยน้ำตา ทุกครั้งที่ท่านรอซูลฟังอัลกุรอานท่านก็จะใคร่ครวญและคิดในความหมายไปด้วย และความหมายของอัลกุรอานที่ท่านรอซูลได้ฟังนั้นมีความ มีความตื้นตันใจหรือมีความสลดใจแล้วแต่ความหมายของแต่ละอายะห์อย่างในอายะห์ที่ท่านอิบนีมัสอูดได้อ่านไปท่านจะถูกนำมาเป็นพยานให้กับ ประชาชาติของท่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีดวงตาที่เอ่อไปด้วยน้ำตานี่คือท่าทีของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่ออัลกุรอาน รักที่จะฟังอัลกุรอานและใคร่ครวญในความหมายของอัลกุรอาน วะอิซากุริอัลกุรอานุฟัสตะมิอูละฮูวะอันซิตูละอัลละกุมตุรฮะมูนเมื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นท่านทั้งหลายจงสงบนิ่งจงฟังอัลกุรอานและจงมีความสงบนิ่งเพื่อว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้รับความเมตตา อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาเพื่อให้เราได้ขบคิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านฟังอัลกุรอานท่านใคร่ครวญในความหมายแล้วท่านก็ร้องไห้ด้วยกับ ดวงตาที่เอ่อไปด้วยน้ำตาเนื่องจากความซาบซึ้งในความหมายของอัลกุรอานเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากที่จะอ่านอัลกุรอานอยากที่จะศึกษาอัลกุรอานก็เริ่มต้นด้วยกับการที่เราทำตัวของเราให้รักอัลกุรอานครับด้วยกับการฟังอัลกุรอานเยอะๆฟังอัลกุรอานมากๆแล้วก็ศึกษาอัลกุรอานศึกษาความหมายของอัลกุรอานไปด้วยก็จะช่วยกล่อมเกลาหัวใจของเราให้มีความอ่อนโยนกล่อมเกลาหัวใจของเราให้มีความนอบน้อมและกล่อมเกลาหัวใจของเราให้ผูกพันกับศาสนาให้ผูกพันกับบทบัญญัติของอิสลามมากยิ่งขึ้นเพื่อเราจะได้นำเอาอัลกุรอานมาสู่วิถีชีวิตมาสู่การปฏิบัติของเราได้นี่คือแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แสดงไว้เป็นแบบอย่างให้กับพวกเรา อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาเพื่อที่จะสร้างความเป็นสิริมงคลความจำเริญให้กับผู้ที่ยึดถือปฏิบัติมาเป็นแนวทางให้กับมนุษยชาติทั้งหลายเพราะฉะนั้นอย่าละเลยนะครับในการที่จะศึกษาอัลกุรอานอย่าละเลยในการที่จะใคร่ครวญความหมายของอัลกุรอานครับอัลกุรอานยังให้ผลต่อจิตใจของเราในอีกหลายเรื่องในอีกหลายประเด็นด้วยกันเพราะฉะนั้น อยากจะชี้ชวนและอยากจะรณรงค์กันในรายการของเราในวันนี้นะครับว่า ให้ร่วมกันศึกษาอัลกุรอานอย่างแท้จริงครับอย่าได้ละเลยอย่าได้ละทิ้งอัลกุรอานเป็นอันขาดเพราะอัลกุรอานคือธรรมนูญของชีวิตของผู้ที่เป็นมุสลิมทุกคน ท่านผู้ชมครับรายการคุณธรรมอิสลามในวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์ในตอนต่อๆไปก็จะได้มาพูดคุยในประเด็นต่อๆไปนะครับที่น่าสนใจอีกเช่นเคยครับวันนี้จากลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์